เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาติดตามข่าวเล็กๆ น้อยๆจาก seven Days to Die นะฮะในแพลตฟอร์ม x ดอท คอม นะครับได้มีตัวอย่างวิดีโอใหม่โผล่ขึ้นมานะครับเป็นวิดีโอของซอมบี้ตัวใหม่ที่มีชื่อว่า Plague Spitter นะครับตอนแรกอ่ะผมอ่านว่าพลากัสนะครับ <laughs> จริงๆไม่ได้อ่านว่าพลากัสอ่านว่า Plague นะครับที่แปลว่าโรคระบาดนะครับอ่าผมจะยังไม่กดเล่นนะครับมาดูกันก่อนนะครับเริ่มแรกเนี่ยเราจะเห็นว่าชุดมีการเปลี่ยนแปลงนะครับใส่หมวกนะฮะมีกระเป๋าด้านหลังนะครับมีผ้าอ่าอยู่ด้านหลังด้วยนะครับแล้วก็เป็นมุมมองบุคคลที่สามนะครับซึ่งไม่แน่ใจว่าจะสามารถปรับได้แบบอิสระไหมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นแบบทุกทีเนี่ยมุมมองบุคคลที่สามเนี่ยจะเห็นได้ก็ต่อเมื่อ ขึ้นยานพาหนะนะครับแต่ว่าตัวอัปเดตใหม่ล่าสุดไม่แน่ใจว่าเขาเนี่ยจงใจจะให้เราสามารถปรับมาเป็นมุมมองบุคคลที่สามได้แบบง่ายๆเลยหรือเปล่านะครับจะเห็นตัวละครของเราถ้าเดินอะไรอย่างนี้นะครับชุดมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับชุดนี้ผมไม่ยักจะเคยเห็นนะครับดูอารมณ์แล้วเหมือนเป็นนักโบราณคดีเลยนะครับแล้วก็ดูครับเขตทะเลทรายมีฝุ่นละอองนะครับไม่รู้เป็นยังไงไปดูกันนะฮะสาม สอง หนึ่ง โอเค ยี่สิบห้า วินาทีนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนะครับลงใน official seven day to die dot com อ่าไม่ใช่ .com seven day to die official นะครับใน x dot com นะครับผม ตัวด้านหน้าเป็น Plague Spitter นะครับมีการพ่นแมลงนะฮะ ออกมาหาเราเหมือนจะพ่นได้หลายหลายฝูงด้วยนะครับจากที่ได้ยินนะครับมีเสียงของฟ้าร้องแล้วก็มีเสียงของพายุลมแรงลักษณะแบบนี้คล้ายกับบ้านเราเลยโคตรร้อนลมแรงมีฟ้าร้องแต่ฝนไม่ตกนะครับจะเห็นได้ว่าตัว Plague Spitter นะครับจะพ่นแมลงออกมานะครับพ่นแมลงออกมาจากปากนะฮะมาหาเราตอนแรกผมคิดว่ามันพ่นทีละหนึ่งฝูงพอตาย หมดหนึ่งฝูงค่อยๆพ่นใหม่แต่ถ้าสังเกตดีๆจะมีการพ่นอยู่สองครั้งที่แบบจะติดๆกันเลยถ้าเกิดว่ามันเห็นตัวเราแต่มันไม่มาทำร้ายเรานะปกติโดยส่วนใหญ่แล้วมันน่าจะเดินมานะฮะมันน่าจะเดินมาหาแบบมุ่งตรงมาหาเราเลยนะครับอันนี้เหมือนเดินเอื้อระเหยนะครับอ่าอันนี้ตีตายไปหนึ่งกองแต่ว่าจังหวะที่ตีตาย พ่นออกมาเสร็จพอดีนะครับหมายความว่าไงครับหมายความว่ามีโอกาสสูงที่ ถ้าเราอยู่นานๆมันอาจจะพ่นออกมากองสองกองสามกองสี่กองโผล่มาเป็นสิบกองก็ได้นะครับดูจากลักษณะมี cooldown อยู่นะฮะ skill นี้ของมันมี cooldown นะครับ หลายวิไหมผมไม่แน่ใจนับนับนับดูจากการพ่นครั้งแรกนับดูจากการพ่นครั้งแรกวิที่ไหร่วิที่เก้าวิที่สิบ วิที่สิบเอ็ด วิที่สิบ สิบเอ็ดออกจากปาก นะฮะวิที่สิบเอ็ดออกจากปากครับตอนนี้ตัว Plague Spitter นะครับพ่นออกมาแล้วนะครับในวินาทีที่สิบเอ็ดนะแล้วก็มันจับมันจับได้แล้วว่าเราอ่ะอยู่ในสนามนะครับมัน mark เราเอาไว้แล้วนะครับ แต่ดูพฤติกรรมที่เขาทำครับเขาไม่ได้ตรงมาหาเราแบบเร่งรีบนะครับอ่ามีเดินเดินเหมือนเดินมาหาอยู่แต่มันช้ากว่าซอมบี้ตัวอื่นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะดูดิดูดู นะฮะแล้วก็ระหว่างเดินครับ วินาทีที่ยี่สิบเอ็ดครับห่างช่วงกันสิบวินาทีนะครับพ่นออกมาอีกหนึ่งนะครับแล้วณจังหวะนี้เราได้เห็นแล้วครับแมลงที่พ่นออกมาเนี่ยเป็นแมงวันนะครับแน่นอนครับแมลงวันก็ขึ้นชื่อในเรื่องของโรคระบาดอยู่แล้วนะครับเกี่ยวกับโรคท้องร่วงบ้างโรคนู้นโรคนี้บ้างนะฮะเพราะแมลงวันเขาจะอยู่ในส่วนพื้นที่ที่มันสกปรกนะครับหรือว่าซากศพตอมศพตอมอะไรอย่างเงี้ยที่มีกลิ่นเหม็นอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนครับ ก็น่าจะเป็นที่มาของชื่อด้วยเหมือนกันนะครับ Plague Spitter นะครับผมอันนี้คือ น้องซอมบี้น้องใหม่นะครับตัวใหม่ที่เข้ามาครับระหว่างที่เขากำลังพ่นผมสามารถซูมได้ไหมไม่น่าจะซูมได้ไม่เป็นไรครับ อ่าระหว่างที่พ่นเดี๋ยวผมใช้โปรแกรมซูมเอานะครับเขาจะทำอ่าทำท่านะครับกางขาสองข้างนะครับแล้วก็เอามือฮึบขึ้นมาเบ่งพลัง นะครับผม <laughs> ใครที่ รอลุ้นนะครับก็มาให้เห็นแล้วนะครับตัวหนึ่งนะครับซอมบี้มันยังมีอีกตัวหนึ่งนะเป็นซอมบี้ มีก็เลยเยติคล้ายๆเยติอยู่ในเขตหนาวนะครับ อันนี้เดินเออระเหยมากครับ Plague Spitter เดินเออระเหยมากพี่ แล้วก็สภาพอากาศครับโอ้โหมีแต่ฝุ่นเต็มไปหมดเลยนะครับฟ้าร้องด้วยนะฮะน่ากลัวจัดนะฮะ อ่ามีการเกร็งเกร็งแล้วก็ย่อครับแล้วก็พ่นออกมาพ่นแมงวันออกมาบินมาหาเราหนึ่งกองเว้นช่วงไปสิบวิกำลัง cooldown ระหว่าง cooldown เดินมาหาเราด้วยนะครับนี่กองแมลงวันน่าจะตีเราได้หรือทำให้เราติดโรคได้นะครับคิดว่าอย่างนั้นนะครับอาจจะมีความสามารถแบบทำให้เราแบบติดโรคท้องร่วงอะไรอย่างเงี้ยต้องหาวิตามินกินเพราะว่าในเกม Seven Days to Die เนี่ยมันมีปัญหาตรงที่วิตามินเนี่ยมันมีให้เราได้เก็บเยอะแต่โอกาสที่เราจะได้ใช้ไม่ค่อยมีนะครับแต่ถ้าเจอตัวนี้เข้าไปนะฮะอาจจะมีโอกาสใช้วิตามินมากขึ้นก็เป็นได้นะครับใครที่เล่นมาประจำเนี่ยจะรู้ว่า วิตามินจะมีโอกาสใช้แทบที่จะน้อยมากๆเลยด้วยนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีจำกัดหรือเปล่านะ ว่าจำกัดสูงสุดออกมาจากตัวเนี่ยได้กี่ฝูงนะครับมันต้องมีแหละไม่งั้นถ้าเกิดว่าผมไม่ตีไม่ตีกองเนี้ยแล้วปล่อยไปเรื่อยๆเป็นชั่วโมงชั่วโมงอย่างเงี้ยมันไม่ออกมาเป็นพันตัวแล้วมันเต็มหน้าคอมเลยคอมน่าจะระเบิดนะไม่น่าจะขนาดนั้นน่าจะมีจำกัดอยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่ากี่ฝูงนะครับแต่ที่แน่ๆมันน่าจะออกมาได้เรื่อยๆครับ จากจังหวะที่ แมลงที่อยู่ตรงหน้าเราแล้วก็มันกำลังพ่นพอดีนะหมายความว่ามันน่าจะออกมาได้เรื่อยๆไม่อย่างนั้นมันต้องรอฝูงนี้ตายก่อนแล้วมันถึงจะทำท่าพ่นใช่ไหมอันนี้ฝูงนี้แน่ๆฝูงนี้ยังไม่ตายนะบินขึ้นมาแล้วก็บินลงมาแต่ว่าตัวมอนทำท่าพ่นซะแล้วนะครับ อ่าก็น่าจะพ่นได้ออกมาตลอดเลยครับสิบวิต่อหนึ่งฝูงนะณตอนนี้ที่เห็นอยู่นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าออก ออกของจริงมาแล้วเนี่ยจะเป็นแบบนี้ไหมหรือว่าจะเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับ สั้นๆนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผมแต่เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ